สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เรื่อง Alice in Borderland EP ที่ 3 ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมความสนุกกันได้เลย หลังจากที่เกมจบลง อริสุก็มานั่งรู้สึกผิดเพราะเขาเป็นคนจัดการป้าคนนั้นเอง ส่วนไอ้หัวขาว มันที่ยืนเก๊กอยู่ในห้อง ก็ได้เจอกับกระดาษบางอย่างอยู่ในกระเป๋าของยักษ์ ซึ่งในกระดาษนั้นมันก็มีรูปวาดแปลกๆเขียนอยู่ด้วยเช้าวันต่อมา วันนี้เป็นวันที่วีซ่าของซาโอริขาด ซึ่งเธอก็กลัวมาก แต่ก็จะยอมแพ้ไม่ได้ เพราะกว่าที่เธอจะได้งานและตำแหน่งนี้มา เธอต้องแลกกับอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วพวกอาริสุก็กลับมาพอดี คารุเบะก็บอกกับทุกคน ว่าเราต้องไปที่ชายหาดนั้นอาจจะได้คำตอบก็ได้ พวกเขาก็มานั่งคิดกันว่าจะไปที่ชายหาดไหนดีซาโอริก็พูดขึ้นว่าโจตะคงจะไปไม่ไหวหรอก แล้วฉันกับโจตะวีซ่าก็หมดวันนี้ด้วย คารุเบะก็เลยบอกว่า งั้นวันนี้พวกเราจะไปเคลียร์เกมกัน จะได้ต่อวีซ่าให้พวกเธอด้วย แล้วพรุ่งนี้เราค่อยไปตามหาชายหาดด้วยกัน จากนั้นอาริสุที่ยืนอยู่ เขาก็ได้คิดถึงคำพูดของนางเอกในตอนที่เคลียร์เกมได้ เธอได้บอกกับอาริสุว่า ฉันยังแปลกใจเลยที่ยอมทำตามทุกอย่าง เพียงแค่อยากมีชีวิตรอด แต่ถ้านายไม่อยากทำก็ปล่อยชีวิตไปซะ แค่นั้นก็จบแล้ว พออาริสุหันกลับมา เขาก็ได้เห็นซาโอริเป็นป้าคนที่เขาจัดการไป แล้วซาโอริก็เดินเข้ามาคุยด้วย ตัดภาพมาที่คารุเบะ เขาก็มาที่ร้านที่เคยทำงาน เพื่อมาเอาแหวนของคนที่เขารัก ตกดึก พวกเขาทั้ง3คนก็มานั่งรอคารุเบะเล่นเกมเพื่อต่อวีซ่า จนเวลาใกล้จะเริ่มแล้ว คารุเบะก็ยังไม่มา ซาโอริก็เลยชวนโจตะให้ไปเล่นเกมกันก่อน เพราะถ้าไม่เข้าร่วมเกมวันนี้ พรุ่งนี้พวกเขาก็ไม่รอดแน่ สักพักคารุเบะก็มาพอดี จู่ๆโจตะก็โมโหขึ้นเสียงใส่ เพราะตอนนี้เขามาถึงทางตันแล้ว คารุเบะก็งงว่าโจตะเป็นอะไรไป ทำไมต้องโกรธขนาดนั้นด้วย อาริสุก็รีบตัดบท บอกให้รีบไปกันได้แล้ว เดี๋ยวมันจะไม่ทันเอา จากนั้นพวกเขาก็มาถึงสถานที่จัดเกม พวกเขาก็ยืนตัดสินใจกันอยู่สักพัก ก่อนที่จะเดินเข้าร่วมเกมไป หลังจากที่เดินเข้ามาข้างใน พวกเขาก็ได้เจอกับอุปกรณ์ต่างๆที่วางอยู่บนโต๊ะ อาริสุก็สงสัยว่ามันคือเกมอะไรกันแน่ สักพัก ข้อความจากโทรศัพท์ก็ดังขึ้น แล้วจอขนาดใหญ่ก็ฉายขึ้นมา บอกว่าเริ่มทำการลงทะเบียน โปรดสวมแว่นตาแล้วเดินตามป้ายไป ทุกคนก็ยืนงงอยู่สักพัก ก่อนจะหยิบอุปกรณ์ขึ้นมาใส่ พอใส่เข้าไปแล้ว ระบบมันก็เริ่มทำงาน ซึ่งเกมนี้มีผู้เข้าร่วมอยู่เพียงแค่4คน นั่นก็คือพวกเขาทั้ง4คนนั่นเอง จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าเกมจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ ระดับความยากอยู่ที่7โพแดง อาริสุที่เห็นแบบนั้น เขาก็นึกถึงคำพูดของชายใส่หมวก ที่เคยบอกเขาเอาไว้ว่าสัญลักษณ์โพแดง คือเกมหักหลังที่เล่นกับจิตใจคน ซึ่งความยากอยู่ที่ระดับ7คือยากโคตรๆเลย และนี่ก็คือเกมซ่อนหา กติกาก็คือ ให้คนหนึ่งเป็นหมาป่า และให้อีก3คนเป็นแกะ คนที่ถูกหมาป่าเจอตัว จะต้องเป็นหมาป่าตัวต่อไป จงซ่อนตัวให้ดีๆอย่าให้หมาป่ามันเจอได้แล้วเงื่อนไขการเคลียร์เกมก็คือคนที่เป็นหมาป่าตอนจบเกมจะถือว่าเป็นผู้ชนะโดยมีเวลาให้เพียง15นาทีเท่านั้นเมื่อครบ15นาทีแล้วปลอกคอที่แกะสวมอยู่จะระเบิดออกทำให้ทุกคนได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับตกใจมากเพราะในเกมนี้จะต้องมีผู้รอดชีวิตเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นส่วนอีก3คนที่เป็นแกะก็จะไม่รอดจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งผู้ที่ได้เป็นหมาป่าคนแรกคนนั้นก็คือโจตะพอเกมเริ่มขึ้นโจตะก็พยายามจะดึงปลอกคอออกอาริสุก็เลยเข้ามาห้ามเอาไว้เพราะกลัวว่าถ้าถอดออกมาแล้วมันอาจจะระเบิดก็ได้แล้วโจตะก็ได้สบตากับอาริสุทำให้อาริสุเปลี่ยนเป็นหมาป่าแทนคารุเบะก็เลยร้องเรียกอาริสุให้หันมามองแล้วตำแหน่งของหมาป่าก็ไปอยู่ที่คารุเบะทำให้พวกเขารู้ว่าถ้าจ้องตากันแล้วตำแหน่งของหมาป่าจะถูกส่งต่อคารุเบะก็เลยถามอาริสุว่าจะเอายังไงต่อดีซาโอริก็เดินไปหยิบอุปกรณ์ขึ้นมาแล้วเธอก็เรียกให้ทุกคนหันไปพร้อมกันพอเธอได้เป็นหมาป่าเธอก็รีบใส่เกียร์หมาวิ่งหนีไปเพราะคนที่ต้องซ่อนจริงๆแล้วก็คือหมาป่าคารุเบะเห็นแบบนั้นก็วิ่งตามเธอไปซาโอริก็ได้เข้าไปหลบอยู่หลังพุ่มไม้ทำให้คารุบะหาไม่เจอส่วนโจตาที่เจ็บขาอยู่เขาก็รู้สึกท้อแท้มากเขาได้พูดกับซาโอริว่าอย่าหนีเลยครับเรามาหาทางออกด้วยกันเถอะซาโอริก็ตอบกลับไปว่าเธอขอโทษในขณะที่กำลังวิ่งหนีอยู่เธอก็ดันสะดุดล้มทำให้คารุเบะวิ่งมาเจอคารุเบะพยายามจะจ้องตาของซาโอริแต่เธอก็หลับตาใส่ซาโอริที่พยายามจะหนีเธอก็เอาหินไปกระแทกเข้าที่แผลของคารุเบะแล้วเธอก็เผลอหันไปสบตากับเขาทำให้คารุเบะกลายเป็นหมาป่าคารุเบะที่พยายามจะหนีซาโอริก็ได้วิ่งเข้ามาทำร้ายเขาโจตะที่ได้ยินผ่านเครื่องอุปกรณ์เขาก็เสียใจมากในขณะที่คารุเบะกำลังจะแย่อาริสุก็ตะโกนเรียกเขาทำให้ตำแหน่งหมาป่าตกไปอยู่ที่อาริสุอาริสุก็ขอร้องให้ทั้งสองคนหยุดและมาหาทางออกช่วยกันดีกว่าซาโอริก็สวนกลับไปว่าอ่อนหัดจริงๆนี่มันเกมโพแดงนะยะอาริสุก็รีบวิ่งหนีไปตอนนี้เวลาเหลืออยู่10นาทีโจตะที่ทำอะไรไม่ได้เขาก็ได้แต่สวดมนต์ขอพรส่วนอาริสุที่วิ่งมาเจอกับซาโอริอาริสุก็บอกว่าขอเวลาให้ฉันหน่อยเถอะฉันจะได้คิดหาวิธีแก้ให้สักพักคารุเบะก็วิ่งเข้ามาดักข้างหลังซาโอริก็ขอร้องขอให้เธอได้เป็นหมาป่าเถอะเพราะฉันอยากจะใช้ชีวิตต่อไปไม่เหมือนกับนายที่ใช้ชีวิตไปวันๆคารุเบะก็โมโหมากเขาก็ตะโกนออกมาว่าสุดท้ายมันก็ไม่เหลือความหวังอะไรอีกแล้วในระหว่างที่อาริสุหันหลังอยู่ซาโอริที่กำลังจะมาเล่นทีเผลอโจตะก็เข้ามาห้ามเอาไว้และบอกให้อาริสุรีบหนีไปอาริสุก็ทำตามที่โจตะบอกส่วนคารุเบะก็หยิบอุปกรณ์และวิ่งตามอาริสุไปตอนนี้เวลาเหลืออยู่8นาทีอาริสุก็พยายามหาทางถอดอุปกรณ์ออกแต่ทำเท่าไหร่มันก็ทำไม่ได้เขารู้สึกเครียดมากไม่รู้จะทำยังไงต่อดีเขาได้แต่พูดว่าเขาขอโทษคารุเบะที่วิ่งตามหาอาริสุอยู่ตอนนี้เขาเองก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วเขาก็ตะโกนเรียกอาริสุและบอกว่าขอโทษเป็นอย่างเดียวหรือไงวะอาริสุก็กลัวจนขาดสติเขาก็มานั่งแอบอยู่ข้างหลังกำแพงและได้นึกถึงตอนที่พ่อของเขาเปรียบเทียบเขากับน้องชายคารุเบะก็ได้บอกกับอาริสุว่าถ้าแกจะเป็นไอ้ขี้แพ้ตลอดไปแล้วก็แกก็ให้ฉันมาเป็นหมาป่าแทนแกสิวะจากนั้นคารุเบะก็ล้มลงไปพร้อมกับแหวนของเขาทำให้เขานึกถึงคนที่เขารักขึ้นมา ตอนนี้เวลาเหลืออยู่เพียงแค่ 5 นาที ทางด้านของโจตะที่ห้ามซาโอริเอาไว้ เขาก็เสียใจมาก เขาไม่ได้อยากจะให้มันเป็นแบบนี้เลย ส่วนอาริสุเขาก็นั่งนึกถึงตอนที่พวกคารุเบะกับโจตะมาหาที่บ้าน และพวกเขาก็ได้ออกมาเล่นด้วยกัน ในตอนนั้นพวกเขามีความสุขกันมากๆ อาริสุนึกแบบนั้นเขาก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ และข้อความก็ดังขึ้น ว่าเกมจะจบลงในอีก 3 นาที อาริสุเลยตัดสินใจบอกกับทุกคนว่าเขาจะขอออกจากเกม เพราะในชีวิตของฉันมีแค่พวกนายเท่านั้น จากนั้นเขาก็ลุกขึ้นมา แล้วถามโจตากับคารุเบะว่าพวกนายอยู่ที่ไหน ทั้งสองคนก็ไม่ยอมตอบ โจตาก็ได้เอามือปิดปากของซาโอริเอาไว้ เพื่อไม่ให้เธอตะโกนออกไป พออาริสุวิ่งผ่านมา คารุเบะก็ก้มลงไปแอบ เพื่อไม่ให้อาริสุหาเขาเจอ ก่อนจะหมดเวลาลง คารุเบะก็ได้พูดความในใจกับทุกคน ว่าตอนที่อยู่กับพวกนายฉันมีความสุขมาก โจตาก็ยิ้มหัวเราะออกมา บอกว่าฉันเองก็ด้วย แล้วเขาก็ได้บอกกับอาริสุว่าให้มีชีวิตต่อไปนะซาโอริได้ยินแบบนั้น เธอก็อึ้งมากที่พวกเขายอมเสียสละเพื่อเพื่อนคนหนึ่ง เธอหันไปกอดโจตาพร้อมกับร้องไห้ออกมาด้วยกัน อาริสุก็บอกว่าไม่เอา มันต้องไม่ใช่ฉันสิ เขาพยายามตามหาทั้งสองคนจนทั่ว แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนตอนนี้เวลาเหลือเพียง 20 วินาทีสุดท้าย คารุเบะก็เรียกให้อาริสุหันหลังมา เขาก็ได้บอกลาและขอบคุณอาริสุก่อนที่เขาจะถูกกำจัดไป อาริสุเห็นแบบนั้นเขาก็ช็อกและเสียใจมาก ที่เพื่อนคนสำคัญของเขาทั้งสองต้องมาจากไปต่อหน้าต่อตา แล้วหนังก็ได้ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันในตอนหน้า บ๊ายบาย